สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านมนมายา Channel นะคะ อาจารย์ชื่ออาจารย์เมษา วันนี้จะมาทำการอ่านไพ่หรืออ่านดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันพฤหัสช่วงครึ่งปีหลัง 2565 นะคะ ก็จะเป็นช่วงระหว่างเดือนมิถุนาถึงประมาณเดือนธันวาคมนะคะ ก็ปกติแล้วทางบ้านเราไม่เคยลง Channel ในช่อง YouTube มาก่อนนะคะ แต่ว่าครั้งนี้น่าจะเป็นถึงเวลาแล้วที่จะได้มาช่วยเหลือมาให้กำลังใจกันนะคะ หรือว่าอาจจะมีต่อไปอาจจะมีคลิปที่ให้เป็นวิทยาทานความรู้เรื่องเกี่ยวกับการบูชาองค์เทพต่างๆนะ ถ้ามีโอกาสก็จะมาทำคลิปเพิ่มให้นะคะวันนี้มาเริ่มอ่านไพ่ดวงชะตาของคนเกิดครึ่งปีหลัง 2565 นะคะ ขอเริ่มเลย สำหรับการพยากรณ์หรือการอ่านไพ่ จะใช้ไพ่ยิปซีเป็นหลักนะคะ หรือว่าไพ่ทาโร่นั่นเอง แล้วก็อาจจะขยายความด้วยไพ่ออราเคิลนะ การอ่านแบบนี้จะเป็นการอ่านไพ่แบบกว้างๆ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีที่ตรงกับตัวเองบ้าง หรือว่าอาจจะมีที่ไม่ตรงบ้างก็ขอให้หยิบใช้ไปในส่วนที่สามารถนำไปปรับใช้ได้แล้วกันนะคะเดี๋ยวจะเลือกไพ่10ใบนะ เป็นการอ่านไพ่โดยรวมให้ ปกติทางบ้านเราจะใช้การสื่อสารกับทางลูกศิษย์หรือว่าลูกดวงที่เพจบ้านมนมายาช่องทางเดียวเลย อันนี้จะเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เราเริ่มทำนะ สำหรับดวงชะตาผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ในเรื่องของการงานก่อน ในเรื่องของการงานอาจจะมีผู้ที่เพิ่งเริ่มงานหรือเพิ่งเปลี่ยนงานนะในส่วนของต้นปี 2565 เป็นต้นมาระหว่างช่วงเดือนมกราหรือถึงเดือนมิถุนาเนี่ยอาจจะมีคนที่เปลี่ยนงาน คนที่เริ่มต้นงานใหม่ คนที่เปลี่ยนไปทำอะไรที่ตัวเองไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่ หรือว่างานที่เกี่ยวกับการเดินทางต่างๆ อาจจะมีการโยกย้าย อาจมีการเปลี่ยนแปลงไปในที่ที่เราไม่ได้อยากไปแต่ว่ามันต้องไป มันจำเป็นต้องไปไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ คือเป็นช่วงที่ต้องเริ่มต้นใหม่ละกันของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะ เริ่มต้นใหม่ในการงานใหม่หลายๆอย่าง หรือบางคนได้เริ่มทำงานที่ตัวเองไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ก็เป็นกำลังใจให้ ถือว่ามันเป็นดวงที่ต้องเปลี่ยนอะบางคนก็ต้องเปลี่ยนงาน ย้ายบ้าน เปลี่ยนบ้าน เปลี่ยนจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย ก็คือมันเป็นดวงชะตาของเรา หรือบางคนได้เปลี่ยนรถ ใครที่คิดจะเปลี่ยนรถของคนเกิดวันพฤหัสก็คืออาจจะได้เริ่มเปลี่ยนในปีนี้ แต่ว่าให้ระวังอย่างนึง ใครที่คิดจะซื้อรถใหม่ ขอให้ซื้อรถที่มันเหมาะสมกับตัวเองหรือว่าดูกำลังทรัพย์ของตัวเองด้วยนะเพราะว่ามันจะมีปัญหาในอนาคตถ้าเราเลือกรถที่มันแพงเกินไปหรือว่ามันไม่ได้จำเป็นเกี่ยวกับการใช้งานของเรามากเกินไป มันก็คือจะเป็นภาระนั่นแหละในอนาคตเพราะว่าเรื่องของการงานเนี่ยมันมีการงานที่เหมือนจะต้องเกี่ยวกับการขนส่งอย่างเงี้ย transport ต่างๆการขนส่งต่างๆหรือว่าบางคนซื้อรถออกรถกระบะมาเพื่อที่ไปทำงานอะไรบางอย่างให้ศึกษาให้ดีก่อนก็คือเอารถที่มันพอกำลังเราจะไหวแต่ว่างานเกี่ยวกับการขนส่งหรือว่าการที่ต้อง ขับรถเคลื่อนที่อะไรเงี้ยก็ถือว่าเหมาะนะกับคนเกิดพฤหัสสามารถทำงานเกี่ยวกับทางด้านนั้นได้การขนส่งการเดินทางต่างๆงานเซลล์ต่างๆใครที่สมัครงานแล้วเปลี่ยนงานแล้วจะทำงานเกี่ยวกับเซลล์อะไรอย่างเงี้ยก็คือสามารถเหมาะสมกับคนเกิดวันพฤหัสนะบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่เคยทำงานแบบนั้นมาก่อนฉันไม่ชอบเดินทางฉันไม่ชอบคุยกับลูกค้า สามารถทำได้นะลองดูก่อนบางอย่างเราไม่เคยลองขอให้เราลองดูก่อนเราอาจจะค้นพบว่าศักยภาพของตัวเองเฮ้ยเราเป็นเซลล์ได้ว่ะเราเป็นนัก marketing ได้การตลาดได้เราทำโปรโมชั่นได้อันนี้ก็คือดวงของคนเกิดวันพฤหัสจะไปในทิศทางนั้นที่สามารถทำแล้วไปได้ด้วยดีนะการงานต่างๆแต่ว่าถ้าสำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการ ถ้าคิดจะลงทุนเป็นเงินก้อนใหญ่เนี่ยต้องระวังหน่อย หรือว่าใครที่ลงทุนมาแล้วผิดหวังในช่วงต้นปีอ่ะ มันจะสามารถทำได้อีกครั้งหนึ่งคือช่วงเดือนกันยาตุลาเริ่มต้นลงทุนได้หรือว่าร่วมหุ้นร่วมทุนกับบุคคลอื่นทำได้ 2-3 หุ้นขึ้นไปสามารถทำได้แต่ให้ดูกำลังในการลงเช่นกันถ้าถึงกับต้องไปกู้หนี้ยืมสินเพื่อมาลงทุนอันนี้อาจารย์ไม่แนะนำนะ เหมาะสำหรับคนที่มีเงินอยู่แล้วแล้วสามารถจะเอาไปลงทุนอะไรเงี้ยทำได้แต่ว่าถ้าคนที่ต้องเอาบ้านไปจำนองต้องไปกู้เงินมาอะไรเงี้ยก็ยังไม่ควรทำค่ะอยากให้ประคองตัวอยู่ในลักษณะนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ยค่อยๆเริ่มต้นที่ทำอะไรบางอย่างดีกว่าสำหรับใครที่ค้าขายออนไลน์ทำธุรกิจออนไลน์ต่างๆสามารถทำได้ด้วยดีนะปีนี้แต่ให้ระวังเช่นกันเรื่องการสต็อกสินค้าต่างๆการลงทุนที่มากเกินตัวการรับของมาไว้กับตัวเองที่มากเกินไปมันจะระบายสินค้าถามว่ามันได้ไหมมันได้แหละแต่ว่ามันจะต้องอยู่กับเราเนี่ยมิถุนากรกฎาสิงหาเนี่ยคือดวงการงานและการเงินมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าดวงของคนเกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยมันเป็นดวงของการหมุนเงินการเสียเงินก้อนใหญ่เนี่ยการซ่อมรถการเปลี่ยนอะไรที่มันเกินตัวเหมือนที่เตือนตั้งแต่ตอนแรกเพราะฉะนั้นก็คือให้ระวังเรื่องการเงินที่ต้องลงทุนใครมีเงินอยู่แล้วเก็บไว้ก่อนไม่ต้องรีบเก็บไว้ก่อนเงินไม่หนีไปไหนอย่าเพิ่งไปลงทุนอะไรที่มันยังไม่ใช่เหมือนที่อาจารย์บอกว่ามันยังไม่ถึงเวลามันก็ยังไม่ควรทำอะไรที่มันถึงเวลาที่มันใช่มันจะเป็นไปของมันเอง มันจะถูกกำหนดให้ทำให้เกิดขึ้นเองเพราะฉะนั้นอะไรที่ยังไม่ใช่ก็ให้รอก่อนดีกว่า รอเวลาที่เหมาะสมแล้วเราไปลงทุนในเงินที่เหมาะสมมันจะก่อให้เกิดประโยชน์มากกว่า สำหรับเรื่องของ งานประจำก็เหมือนที่บอกถ้าช่วงต้นปีใครได้โยกย้ายก็ถือว่าดีแล้วเพราะดวงมันต้องโยกย้ายนะเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนงานเริ่มต้นใหม่ต่างๆกู้เงินสร้างบ้านซื้อบ้านเนี่ยทำได้แต่ว่าช่วงของครึ่งปีหลังเนี่ยมันยังไม่เหมาะที่จะโยกย้ายใดๆมันจะมีดวงย้ายอีกทีนึงคือประมาณสิ้นปีก็คือช่วงประมาณเดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ยสามารถทำได้อะแล้วก็ในส่วนของเรื่องของความรักเนี่ยคนโสดก่อนจะมีคนที่ถูกใจเข้ามา แต่ให้ระวังคนที่ลืมคนรักเก่าไม่ได้ละกันเพิ่งเลิกกับแฟนมามีคนเข้ามาหรือว่าเอาคนเข้ามาเพื่ออยากจะลืมแฟนเก่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่สามารถทดแทนกันได้นะตัวเราเองก็ยังผูกพันกับคนรักเก่าหรือว่ามีเรื่องอะไรบางอย่างที่ต้องเคลียร์แบ่งสมบัติกับแฟนเก่าอะไรแบบเนี้ยมันก็ยังต้องเหมือนไปหมกมุ่นหรือไปคุยไปอะไรอย่างเงี้ยคนที่เข้ามาใหม่เขาอาจจะรับตรงนี้ไม่ได้ก็ได้เพราะฉะนั้นทำยังไงก็อยากให้เขารู้หรือก็เคลียร์ตัวเองให้มันรู้เรื่องก่อนแล้วค่อยไปเปิดใจให้คนใหม่เข้ามาเพราะอย่างนั้นมันจะกลายเป็นแบบมันไม่มีความสุขกับความรักครั้งใหม่ที่เข้ามาเพราะว่าเรามัวแต่ไปกังวลเรื่องของแบ่งลูกแบ่งเงินแบ่งสมบัติต่างๆก็จะไปห่วงเรื่องของความรักหรือบางคนทำใจยังไม่ได้ยังคิดถึงคนรักเก่ายังไปแอบส่องแอบดูเขาอยู่เลยอย่างเงี้ยก็ต้องเคลียร์ตัวเองก่อนไม่งั้นต่อให้ใครเข้ามาเท่าไหร่มันก็ไม่ลงตัวสักทีสำหรับคนที่มีครอบครัวก็ระวังทะเลาะกันในเรื่องของการเงินเงินมันมีปัญหาเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยก็ระวังทะเลาะกันในเรื่องของการเงินก็ช่วยกันให้กำลังใจกันปรับความเข้าใจกันให้ดีเพราะว่าทะเลาะกันไปไม่มีประโยชน์นะ สู้ทั้งคู่ให้กำลังใจกันแล้วก็ประคับประคองครอบครัวให้มันดีขึ้นดีกว่า ให้ระวังเสียเงินมากในช่วงของเดือนกรกฎาคมสิงหานะคนเกิดวันพฤหัสบดีจะลงทุนทำอะไรเดือนนั้นไม่เหมาะเลย ให้ไปหลังจากเดือนสิงหาจะดีกว่าเรื่องของการลงทุนการเงินต่างๆนะการเงินค่อนข้างจะติดขัดแต่ว่าอดทนมันจะไปของมันได้แหละขอให้เชื่อมั่นในตัวเองเชื่อในศักยภาพตัวเองแต่ถ้าอะไรที่มันไม่ใช่อย่าไปฝืนมันอะไรที่เราฝืนมันมันจะยิ่งทำให้แย่เข้าไปใหญ่ การเงินการงานความรักนะประมาณนี้แล้วก็ในส่วนของเรื่องสุขภาพเนี่ย ถ้าจะต้องระวัง จริงๆสุขภาพที่เกิดจากทางร่างกายให้ระวังเรื่องกับการเดินทางนี่แหละระวังเรื่องของรถเสียระวังเรื่องของการเดินทางแล้วมีอุบัติเหตุแต่ว่ามันไม่ได้รุนแรงอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆมากกว่าระวังปวดแข้งปวดขาปวดเข่าระวังหกล้มระวังเดินไปในที่แบบพื้นลื่นๆอย่างเงี้ยแล้วก็หกล้มอะไรอย่างนี้มากกว่ายังไม่เห็นโรคภัยไข้เจ็บที่มันรุนแรงมากนักแล้วก็ให้ระวังเรื่องแบบคนที่เป็นโรคความดันแล้วกันคนที่เป็นโรคความดันเนี่ยก็ให้ check up หน่อยให้ไป follow up ที่โรงพยาบาลหน่อยว่าเอ้ยอะไรที่มันผิดปกติเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆก็คือให้ไปหาหมอเถอะอะไรอย่างนี้นะอย่าให้มันเป็นมากขึ้นเลยก็คือไม่เห็นแล้วกันไม่เห็นโรคที่มันเป็นรุนแรงมากแต่ก็ให้ระวังเป็นอุบัติเหตุแทนสำหรับคนเกิดพฤหัสบดีนะเดี๋ยวอาจารย์จะดูให้นะว่าคนเกิดพฤหัสบดีจะเสริมดวงยังไงดีจะไปบูชาสิ่งใดไหว้องค์ไหนดีถึงจะเหมาะกับคนเกิดพฤหัสนะอาจารย์จะใช้ไพ่ Oracle ของคนไทยชื่อไพ่ว่ายานโลกนะ มี2ที่ที่แรกก็คือ ที่บ้าน คนเกิดพฤหัสบดียังไม่ต้องไปที่ไหนไกลให้สำรวจที่หิ้งพระตัวเองก่อนว่าที่ผ่านมาเราดูแลท่านดีหรือยังเราถวายน้ำท่านดีหรือยังไม่ต้องถวายอะไรเยอะมากนะจะแนะนำว่ามีแค่น้ำเปล่าก็ถวายน้ำเปล่าแล้วไว้ถ้ามีเงินจะถวายอย่างอื่นเพิ่มก็คือผลไม้ต่างๆอะไรเงี้ยก็สามารถเอามาไหว้ได้แต่ว่าอยากให้ดูแลเรื่องความสะอาดในหิ้งพระลองดูซิว่าหิ้งพระเราอ่ะปกติดีไหมหิ้งพระเรานี่ดูแลไหมมีฝุ่นไหมแล้วก็ถวายน้ำเปล่าท่านแค่นั้นเองแล้วก็ อีกเรื่องนึงที่อยากให้ทำก็คือศาลหลักเมืองอยากให้ไปไหว้ที่ศาลหลักเมืองใครอยู่จังหวัดไหนให้ไหว้ที่จังหวัดนั้นขอพรท่านหรือว่าใครที่จะคิดจะไปเปิดกิจการเพิ่มสาขาขยายสาขาต่างๆขอให้ไปไหว้พระหลักเมืองฝากเนื้อฝากตัวกับท่านเราชื่ออะไรนามสกุลอะไรวันเดือนปีเกิดอะไรเราอยากจะมาขอเปิดบริษัทชื่อบริษัทอะไรขอให้ท่านเบิกทางให้เปิดทิศเปิดทางให้ แนะนำให้จุดธูป16 ดอกที่บ้านตัวเองนั่นแหละบอกกล่าวท่านสำหรับใครที่เดินทางไปไม่ได้จุดธูป16 ดอกปักที่หน้าบ้านเลยขอพรเทวดาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอท่านเมตตาเปิดทิศเปิดทางให้สิ่งใดที่ติดขัดอยู่อยากได้พรสิ่งใดคนวันพฤหัสบดีสามารถขอได้มีถือเป็นสิทธิพิเศษนะจุดธูปปักหน้าบ้านได้เลยคุณเกิดพฤหัสบดีนะ มีทำความสะอาดหิ้งไหว้ที่หิ้งตัวเองให้ความสำคัญกับหิ้งตัวเองนะแล้วก็ไปไหว้ที่พระหลักเมืองแค่นี้อะไรที่เป็นปัญหาเป็นอุปสรรคอยู่ก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะ จะเดินทางเช่นกันก่อนเดินทางไปไหนคนวันพฤหัสเนี่ยมีดวงอุบัติเหตุเพราะฉะนั้นก่อนจะเดินทางจุดธูปบอกกล่าวสักนิดนึงวันนี้ลูกจะไปไหนเดินทางไกลขอให้ลูกเดินทางไปกลับโดยสวัสดิภาพขอให้เดินทางไปกลับโดยปลอดภัยนะบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านฝากให้ท่านช่วยดูแลเรานะการที่ทำแบบนี้ถามว่ามันงมงายไหมมันก็อยู่ที่ความคิดความเชื่อแต่อย่างหนึ่งที่เราจะได้คือความสบายใจอย่างน้อยทำไปมันไม่ได้เสียหายอะไรมันไม่ได้ให้ไปทำอะไรที่มันแบบว่า ที่มันน่ากลัวหรือว่าไม่ได้ไปทำอะไรที่ฝืนใจอะไรอย่างเงี้ยก็ลองบอกกล่าวขอพรท่านหน่อยละกันก็จะคุ้มครองแล้วก็ให้ทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาดีขึ้นนะขอให้เป็นกำลังใจนะของบ้านมนต์มายาก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะขอพระแม่อุมาเทวีอวยพรให้โชคดีค่ะถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวได้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ